มหรือยังครับถามแค่นี้ก่อนว่าพร้อมหรือยังเอ่ยที่จะดูพี่เล่น พร้อมไหม พี่ถามไหมเนี่ยว่าพวกเองพร้อมหรือเปล่า พวกเองพร้อมหรือยัง พร้อมเองดูนี่ เองดูนี่เองเห็นไหมว่า molotov พี่มีเท่าไหร่เองดู โหดปะล่ะ รู้วิธี trade แล้วเอาดี นี่เป็นไงน้อง เชียต้องรีบเซตต้องรีบเซตน้องต้องรีบเซตน้อง โอ้ยเจ้ยตุยโอ้ตายเพราะประตูตัวเองชิบหายแล้วไอ้เชี่ยมันสะดุดมาหาพี่ เอาเจ๊งดิน้องโอ้โหตบมาก็แตกเลยโมแดงปล่อยหมดแล้ว เอาเย้ยเมื่อกี้แม่งพลาดจัดน้อง อุ้ยเอาใหม่น้องใหม่เมื่อกี้วอลเมื่อกี้คอนเทนต์ เย้ยเมื่อกี้ปาไปแล้วมันโดนนี่น้องพี่ไม่น่าปิดประตูหลังเลยว่ะน้องเมื่อกี้มันติดประตูหลังเว้ย เนี่ยแหละข้อเสียน้องถ้าเล่น molotov จะเล่นไม่เป็นอ่ะแตก ตาแรกมาแบบ warm ไงตาแรกคือ warm น้องตาแรกคือ warm ไงถ้าคนเล่น molotov ไม่จับเนี่ยแตก
ขอบคุณเราติดครับ
โหมันเข้าไปเก็บของพี่ละเดี๋ยวพี่เปลี่ยนบ้านก่อนน้องเพราะว่าบ้านนั้นเซ็ตของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มีคนแล้วออกมา
บ้านนั้นมันเซ็ตแล้วมันนี่ไง วิเชียโปรมันอ่ะ AK ด้วยคุณดู AK แล้ว
ขอบคุณเราติดครับ
น้อง AK น้อง AK น้อง AK อ่ะเมื่อกี้ เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เฮียแม่งก่อนอุ้ย AK มาน้องเฮีย AK มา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  อยู่บ้านเนี้ยน้องง่ายดี เดี๋ยว AK แบบนั้นน้อง AK อยู่ข้างหลังน้อง AK อยู่ข้างหลังน้อง AK ข้างหลัง พี่เจอแล้ว แตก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 น้องแตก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 น้องแตกแตก แตกแตกแตก อุ้ยเรียบร้อย AK เนี่ยแต่ข้อเสียคือพี่เก็บของไม่ได้มันต้องให้คนที่มีในแก๊งพี่อยากเก็บ โอ้โหหลัง พี่ว่าต้องหาเพื่อนว่ะน้องพี่ว่าพี่ต้องหาเพื่อนว่ะ ใครมีพี่เพื่อนบ้างเปล่าวะ ไอ้แค่มันเก็บไม่ได้อะน้องเพราะพี่มันติด molotov อ่ะ ก็คือ AK อ่ะพี่ได้นะน้องแต่ว่ามันต้องให้คนในแก๊งอะเก็บ คือสมมติว่าถ้าพี่ปาใช่ปะ พี่ปาปุ๊บมันตายใช่ปะเพื่อนอ่ะต้องเข้าไปเก็บแล้วเก็บไปพี่ เพราะว่าไม่งั้นมันเล่นไม่ได้คนดูสังเกตดูนะเพราะว่าพี่ปา molotov อะฝ่าพี่จะรอ cooldown molotov หมดอะแม่งนานนะเว้ย จริงๆแม่งโคตรนานอะ เทียบเหนื่อยบ้างเมื่อกี้โดนลอยหลังเลย เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่คนดูตอนเนี้ยพี่ว่าถ้าเล่นในบ้านอะถ้าเป็นบ้านของพี่อะน่าจะได้อยู่ molotov นี้พี่เหลือนี่ละ มานานยัง มาเพิ่งมาไอ้แจ็คกี้เข้าเซิร์ฟพันมาดิ มาเร็วมีงานให้ทำเร็วมีงานให้ทำเร็ว มามีงานให้ทำเร็ว เร็วใช้เด็กในแก๊งเนี่ยแหละง่ายดี ให้มันว่องไวหน่อยเร็วพี่จะเล่น molotov เนี่ยเองเป็นคนเก็บงานให้พี่หน่อยดิ เก็บของให้พี่ดิเมื่อกี้พี่ได้ AK พี่เก็บไม่ทันเมื่อกี้ หลังแม่งมาพอดีเลยเว้ยเมื่อกี้แม่งหลอยหลัง พี่เสียเปรียบเขามากนะเพราะว่าถ้าพี่โดนหลังเมื่อกี้พี่ร่วงเลย อันนี้น่าจะซื้อยานะเมื่อกี้พี่เห็นนะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ จำได้ไหมเองคือใครอ่ะ มันหลายคนอ่ะบางทีพี่ก็จำคนไม่ได้เลยน้อง เอามาเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆปาเว้ย AK น้อง AK แล้วน้อง AK แล้ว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 คนดู AK ก็เว้ยคนดู มาดิมาดิน้องพี่อยู่ไหน อยู่เต็มเลยอยู่เต็มเลย ไอ้แจ็คกี้มาใช่ป่ะสวยแจ็คกี้เดี๋ยวพี่จัดการให้ไอ้แจ็คกี้เดี๋ยววิ่งไปเก็บของนะเว้ย พยายามอย่าให้ยาเลี้ยงวิ่งหมดอ่ะคุณดูพยายามอย่าให้ยาวิ่งหมดพยายามอย่าให้ stamina หมดคุณดู ไอ้แจ็คกี้ไหนวะโอ้โหคนเก็บงานพี่ไม่มีให้พี่เลย แล้วไปแล้วแม่งโคตรเปลืองอ่ะคุณดูแล้วแม่งโคตรเปลืองอ่ะ ต้องค่อยๆปาว่ะ ไม่งั้นหมดไว้เนี่ย เล่นแป๊บเดียวหมดอ่ะผมบอกเลย โอ้ยติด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  โอ้มีเค้กอีกเอง ไม่เอาหรอก ไหนมีอยู่ไหนอะแจ็คกี้ โอ้โห เชิญไปแล้วเชิญไปแล้วไม่เข้าอ่ะ เชิญไปตอนแรกไม่เข้าช้าว่ะ ช้าเว้ยวัยรุ่นช้าเว้ย คนเต็มอ่ะคนดูคนเต็มอ่ะ มา เต็มเลยคนดูเต็มเลยคนดูเต็มเลย Molotov เหลือเท่าไหร่วะ Molotov เหลือ20นะ ระวังหลังเนี่ยผมต้องระวังหลังละต้องค่อยๆปา Molotov อะไม่งั้นหมด อุ้ยหลังก็มี โอ้หลังเต็มอ่ะคนดูตอนนี้ สวยสวยสวย ได้อยู่ดูได้อยู่ได้อยู่ดูได้อยู่ได้อยู่ หลังมาหลังมา บังไว้บังไว้มา สวยสวยสวย สวยน้องสวยสวยสวยทำดีมากทำดีมาก อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยน้องพี่มันติดอะไรอะ แตกแตกโดนโดนโดนน้อง เรียบร้อยโดนโดนโดน สวยสวยสวย เฮ้ยน้องโดนน้องโดนน้องพี่โดน อุ้ย โอ้โหตีเซจบเลย ไอ้แจ็คกี้มันไปตุยตรงนั้นอะเรียบร้อยเลยไอ้แจ็คกี้เล่นในแถวพี่ดิเดี๋ยวพี่ช่วยให้เองไม่เล่นไกลพี่ช่วยไม่ได้นะ Molotov หมดไวว่ะคุณดูผมว่าเล่น Molotov แม่งหมดอย่างไวอ่ะตอนเนี้ย ถ้าเป็นคนปลาเปลืองแบบผมเนี่ยน่าจะเปลืองมากอ่ะ โหแล้วแม่งมีคนเข้าบ้านผมจอดทะลุได้เลยเนี่ย โหแล้วแม่งเข้ามาเสร็จเลยอ่ะ นี่ไง อือหือ น่ากลัวเนี่ยไอเนี่ย โอ้ยโอ้ย ทนายก่อนปะทนายยิงแม่งก่อน อุ้ย อุ้ยซองมาซองมาซองมา ซองมาซองมาซองมา เดี๋ยวของไปที่ก่อนคนดูตอนเนี้ยแต่บ้านเนี้ยดีคนดูบ้านเนี้ยดีคนดูถ้ามีคนบุกเข้ามาเงี้ยผมปาง่าย ไปไปไป โอ้โหแม่งบอกมันบอกว่า Thailand or skip โอ้
ขอเยอะเราติดครับ
no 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 skip no skip นี่หลังร้องไอ้หลัง
ขอเยอะเราติดครับ
มันบอกว่า all skip เฉย รั่วเลย โอ้ยคนดูหมดไปเยอะมากคนดูผมเล่นแป๊บเดียวผมโมโลทอฟผมหมดไปเยอะมาก คนดูดูดิ ผมเล่นไปกี่รอบมั้งเนี่ย แม่งเหลือ3แล้วอ่ะ ผมเล่นไป5แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นรอบที่5นะ อันแรกตกไปอันที่2อันที่3โหเล่นแป๊บเดียวจบแล้วมั้งเนี่ย15 นาทีนี่คือเล่นจบโคตรไวเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดู อันนี้ไม่น่ามีของนะดูเดี๋ยวรอมันมีของกัน เดี๋ยวผมรอก่อน โอ้ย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 มันจะตีผมมันจะตีผมมันจะตีผม นี่แหละผมก็เข้าตรงนี้เลย มาดิใครจะเข้าก็เข้ามา ผมก็ไม่ตุยพอเว้ย แตกแตกคนดูแตกแตก เข้าน้ำได้เข้าน้ำกันเข้าน้ำโอเคเข้าน้ำได้คนดู โดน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 เต็มโดนเต็มโดนโดนเต็มโดนเต็ม ไอ้น้องเข้ามาเก็บของหน่อยน้องเข้ามาเก็บของหน่อยเข้ามาเก็บของหน่อยไอ้แจ็คกี้เข้ามาเก็บของหน่อย เก็บของหน่อยเก็บของหน่อย เก็บของให้ค่อยแน่ เก็บของเก็บของน้องเก็บของพี่นายเก็บของพี่นายเก็บของพี่นาย เขามาเก็บของที่น้อง ลองอะไรเงี้ย เก็บงานเก็บงาน ไอ้มี่เห็นลูกซองจริงเหรอไอ้แจ็คกี้ เนี่ยลูกซองเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย เก็บไงวะลูกซอง ผมแม่งตกตองใต้โต๊ะ อุ้ย นี่เก็บซองไม่ได้ซองมันอยู่ใต้โต๊ะมันเก็บไม่ได้มันต้องไปเก็บข้างๆน้อง มันต้องไปเก็บตรงเนี้ย นี่ไงได้แล้ว เนี่ยมันต้องไปเก็บตรงเนี้ย จะรอคนบุกเข้ามาน้องรอคนบุกเข้ามา สบายสบายเว้ย เนี่ยเราก็เซตบ้านตรงเนี้ยน้องเขาเข้ามาเราก็ดักเอา พี่ว่าได้อยู่ไม่แย่ แต่ว่าคนมันจะมาหรือเปล่าเถอะ คนมันเยอะว่ะคนดูดิคนเยอะจัด มันไม่มีของมาเล่นเลยอ่ะคนดูเอตั้งแต่ AK นั้นตุยอ่ะ มันก็ไม่มีของเลยเว้ย อ๋ออยู่ข้างหลังคนดูมันอยู่ข้างหลังคนดูอยู่ข้างหลัง เฮ้ยมีของอยู่เว้ยแต่มันมีแต่มงมีแต่พกว่ะ ไอ้น้องถอยมาน้องถอยมาได้ปะล่ะไอ้น้องถอยมาได้ไหม น้องในแก๊งพี่ไปไหนน่ะผมมันโดนชนไกลเลยว่ะไปช่วยเพื่อนหน่อยน้องไปช่วยเพื่อนหน่อย โดนตามมาไม่โดนนะ แบบไร blockspin ครับตอนนี้อยู่เซิร์ฟพาร์เตอร์อยู่เซิร์ฟพาร์เตอร์คนดูตอนนี้ ไอ้น้องไม่บ้านหลวนน้องไม่บ้านหลวนดีกว่าปะ เราต้องเปลี่ยน location แล้วเพราะว่าคนนี้นี่เฮ้ยน้องน้องพี่เจอพี่เจอน้องพี่เจอพี่เจอน้องพี่เจอพี่เจอ พี่ว่าไม่รอด แตกแตกน้องแตก ไม่รู้ว่ามีของอะไรบ้างนะ โอ้ยเอาอะไรอ่ะโอ้โหเกมมัน เป็นบ้าแล้วเนี่ย ดีไม่ตุย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว แม่งชอบบั๊กไอ้นี่น้อง ที่แต่ท่อ ไปคนดูไปคนดู นี่เจอเต็มเต็มคนดูเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยคนดูเต็มเลย เต็มเต็มคนดูเต็มเต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มคนดูเต็มเลยเต็มเลยไอ้น้องมีรถบัมบัมให้พี่หน่อยบัมให้พี่หน่อย ไอ้น้องซองซองมาซองมาซองมา แตกแตกแตก สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย ผมไม่ตุยไม่ตุยน้องไม่ตุยแต่พี่มีเบสเขียว แต่พี่เอาเบสเขียวล่อแม่งก่อน มีมุงมีซองมีอะไรอย่างงี้ โอ้โหแล้วพี่นี่พอดีเลยของพี่หมดพอดีเลย ถอยดีครับจังหวะนี้ถอยไม่ได้รถพัง พี่ออินกับรถอ่ะน้อง ไปหนีน้องหนีไอ้แจ็คกี้หนีแล้วขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดี
มีคนแล้วออกมา
ช้าเนี่ยเราเนี่ย กว่าจะขึ้นก็ตุยหมดแล้วไอ้แจ็คกี้เอ้ยน้องเอ้ยจบละ น้องชายช้า ผมมาหลังปล่อยแจ็คกี้และไอ้แจ็คกี้ช้าเกิน ขอบคุณใจส้มนะครับ งานไม่ไหวเลย เนี่ยเข้าร่วมกลุ่มไม่ได้เนี่ยเล่นทีมไม่ได้เนี่ยช้าเนี่ย เซิร์ฟอะไรพี่พูดก็พูดไปอยู่นะว่าเซิร์ฟพัดนะก็พูดไปอยู่นะ วัยรุ่นไม่ฟังอ่ะวัยรุ่นไม่ฟังเลยไงวัยรุ่นไม่ฟังพี่เลยไงวัยรุ่นไม่ฟังพี่เลยไง ไม่ฟังเลยไง พี่เล่นปลาไฟเลยผม ไม่ได้ปลาไฟแค่แบบปลาขวดไปครับขวดที่มันติด พลังพิเศษ โมโลทอปก็ได้บางคนดูมาแล้วก็อันนี้ สักห้าไป รถไม่มีเนี่ยคนดูต้องรอคูดาวเนี่ย มันมีริมตันด้วยนะคนดูมันมีริมตันเลยนะคนดูมีริมตันเลยนะ
มีคนแล้วของมา
พี่ลงคลิปหน่อยลงไปแล้วนี่ ดูจบหรือยังเมื่อวานอ่ะคลิปเมื่อวานอ่ะลงไปแล้วอ่ะดูจบหรือยัง เดี๋ยวพี่ช่วยน้องมานึง น้องช่วยพี่ช่วยเองนะน้องไม่ต้องห่วง ตุยน้องตุย ตุยฐานเดียวน้อง แต่เองต้องมาเก็บของกันเองนะ ดูจบแล้วหรอได้เดี๋ยวลงคลิปใหม่ให้เดี๋ยวรอดูจบกันไวจริงๆไว้พวกนี้นี่ จบแล้วน้องเป็นไงงานไว ผมดูว่ามันจะมีของเว้ย เมอร์ทอปอ่ะเมอร์ทอปอ่ะคิดดูเอาอ่ะแต่มันไม่มีของไม่มีของใหญ่มาเล่นกันเลยอ่ะ ของใหญ่มันจะเป็นอีกแก๊งนึงอ่ะที่พี่เห็นนะ โหเกมไม่มันเลยเนี่ยเกมจบไว้เนี่ยพี่ว่าเนี่ยเมอร์ทอปพี่จบอ่ะเนี่ย ขอแบบของใหญ่ๆมาเจอหน่อยได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ย พวกเอมงเอเคริมมงริมตันอะไรเงี้ย มาเจอหน่อยดิ ไม่เจอเลยเนี่ย เก่าๆมาเจอหน่อยดิ อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร อันนี้มันจะเล่นพี่อย่างเดียวเลยเว้ย พาโพสผม เนี่ยดูแลเก็บของไม่ดีไม่ยอมดูคนเนี่ย คนดูว่าผมจะได้ของดีๆบ้างป่ะคนดูผมว่าแม่งแบบ ของแม่งน้อยมากเลยตอนเนี้ย ไอเบสอีกแล้วไอเบสอีกแล้วไอเบสอีกแล้วไอตัวเบสอีกแล้ว ไม่มีตัวซองดูมีตัวซองมีตัวซองดูมีตัวซอง ไม่มีอะไรเลยอ่ะคนดูแถวนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันอยู่ไหนกันวะผมว่ามันอยู่บ้านหรูกันวะ ผมว่าแถวเนี้ยไม่น่ามีเว้ย ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะตรงเนี้ยไม่คุ้มเลยเว้ย เสียทรัพยากรพวกนี้ไปเยอะมาก เดี๋ยวด่วนผมว่าต้องไปแถวบ้านหรูว่ะแต่บ้านหรูมันซื้อไว้หมดเลยอะ คือง่ายๆคือพวกบ้านหรูน่าจะมีของเว้ย แต่มันก็ไม่น่าออกมาเล่นกับเราแบบเนี้ยเขาจะมีคิดนะ นี่เห็นไหมเห็นปะ น่ะพวกบ้านหรูเห็นไหม มันอยู่ข้างบนกัน
มีคนแล้วของมา
มันไม่ยอมลงมาเล่นกัน กระถางทองปล่อย50น้องน่าสนใจโดส่งชื่อมาเลยวัยรุ่น เว็บชีประมาณ100พี่ว่ามันจะมีของไหมวะตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นคนแบบคนยังไม่ตื่นกันปะเองว่าไง เชื่อมันก็10 โมงนะมันน่าตื่นนอนมาเล่นกันบ้างแล้วแหละแบบคนก็น่าจะตื่นมาเล่นกันบ้างแล้วแหละ เนี่ยตอนเนี้ยพี่เจอน้องเห็นไหมเต็มเลยน้องเต็มเลยเห็นไหมปะ3 คน3 คนเต็มเลย มันเลี้ยวมาป่ะมันเลี้ยวมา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 น้องมันเลี้ยวมามันเลี้ยวมา โอ้มันเลี้ยวมามันเลี้ยวมามันจะเอาไอ้แจ็คกี้ป่ะ โอ้ถ้ามี RPG นี่น่าจะหายกคันอะ มันไปที่อื่นแล้วอะ ตอนเนี้ยไอ้รถอุรุตฟ้าน่าจะมีของน้องพี่ว่านะ อุรุตฟ้าน่าจะมี เพราะไอ้ตัวอื่นอะไม่น่ามีแล้วตอนนั้นที่พี่สังเกตอะ อันนั้นนั่นแหละอันนั้นเก็บต้นไม้ อุรุตฟ้ามันไปฝั่งว่ะคนดู มันมามันกลับมาปะ ได้เดี๋ยวรอก่อนมาแต่งมาแล้วนี่ไงมาแล้วมาแล้วอุรุตฟ้ามานี่ไงคนดูมาแล้วมาแล้ว ผมรออยู่ผมรอจังหวะนี้ มันวนน่ะมันวนน่ะคนดูมันวนน่ะ มันมาหนึ่งคนดูมาหนึ่งคนคนดู ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เอาเป็นคนอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่มึงอ่ะไอ้เนี่ย โอ้โหผมยิงไม่โดนคุณอุ้ยหลังมาหลังมา
ตอนนี้เราติดครับ
โอ้โหผมเกลียดบั๊กนี้มากที่สุดเลยคนดูไอ้บั๊กยิงทะลุประตูเนี่ยแม่
ตอนนี้เราติดครับ
งต้องแก้ได้แล้วเนี่ยคนดูไอ้บั๊กยิงทะลุประตูเนี่ยแม่งน่าเกลียดชิบหายเลย โอ้โหแล้วแม่งอย่างนี้อีกอู้ ซ้ำแบบนี้อีก น่าเกลียดเกิน โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป blockspin นะครับกับการเล่น Molotov ของพี่นะครับซึ่งพี่ก็บอกเลยว่ารอบนี้นี่พี่อาจจะไม่ได้ของเยอะนะอยากว่าถ้าเล่น Molotov เนี่ยเราอาจจะต้องหาเพื่อนเข้ามานะอาจจะแบบปาคนแบบตุยอะไรนะหรือแบบตายแล้วของตกให้เพื่อนเก็บเพราะว่าเราเก็บไม่ได้ไงอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือผมแม่งเก็บไม่ได้สักอย่างเลยคุณดูอีกอย่างหนึ่งข้อเสียเลยคือผมต้องปา Molotov ไปถูกจุดด้วยอย่างเซิร์ฟรอบเนี้ยผมมองว่าคนมันน้อยเนาะเซิร์ฟพัดมันเริ่มได้หรอก็โดนตบยาวๆอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรคุณดูอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ของการเล่น Molotov 200 อันบอกตรงๆเลยว่าคลิปนี้ไม่รู้ว่าเจ๊งหรือเปล่าแต่ใครว่าเจ๊งก็ลองพิมพ์มาบอกดูว่าพี่หมูได้ของดีไหมเจ๊งหรือไม่เจ๊ง สามารถพิมพ์ใต้ล่างได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปพี่ก็สามารถ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งได้นะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้เพื่อก่อนใครได้เองไม่ติดตามเดี๋ยวเองไม่รู้นะว่าพี่ลงคลิปวันไหน ก็วันนี้มีอะไรละเจอกันวัยรุ่นจุ๊บๆ